เจ้าประคุณ หลุนชอง ทอดเสื้อขอนร้อน
แอร์เปิดเท่าไหร่คะตอนนี้ <laughs> ดูแลหน่อยค่ะน้ำสิงน้ำร้อนแล้วค่ะเอาน้ำเย็นมาค่ะ
มีคนบอกว่าเจนนี่โกรธเพราะว่ามีคนบอกว่าเจนนี่หน้าเหมือนเขาแล้วมีคนบอกว่าน้องเขาไม่สวยหรือเปล่าอีบ้า
เอา
เออโยงได้นะ
แม่เอ้ยไม่เกี่ยวเลย
ก็ไปหมดแล้วคืนนี้
ฉันโกรธที่เขาท้องอยู่แล้วมาด่าเขา ไงด่าเลยไหมเหรอไงด่าใครมึงเม้นมาเลยเราปากขึ้นอยู่แล้ว
เออ เออ
ขอโทษนะน้ำตาลเดี๋ยวพี่ปกป้องเองน้องไม่ต้อง
เออปกติพี่เจนไม่ขึ้นขนาดนี้นะ
ช่วยเอง ใช่ถ้ามันตอนพี่ท้องอ่ะมันด่าพี่พี่ก็บล็อกนะ
ใช่
แต่นี่พี่น้ำตาลตก
ต้องกินขนมหวาน
จริง พรุ่งนี้ถ้าทัวร์ลงทุกคนไปตอมคอมเมนต์ด้วยว่าเจนนี่น้ำตาลตก แล้วเขามาด่าคนท้องกินน้ำเย็นๆก่อน
แฮชแท็ก
บอสคนบอกว่าสวัสดีค่ะแม่ลีน่าจัง
เอา พี่เจนอีกค่ะอย่ายอมค่ะคุณแม่
อีนี่
หนูรับไม่ได้เลยบล็อก
แม่เจนขายของใช่ไหม
มันบอกว่าอะไรนะ
สวัสดีค่ะแม่ลีน่าจัง
ถือว่าเป็นคำชม อย่าไปให้ค่ามัน
ใช่ค่ะ
กูบอกว่าอย่าไปฆ่ามันไง หลายคนบอกว่าอ่ะ เจนฉันไปอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าเจนนี่ก็คิดว่ามันเป็นการด้อยค่าแหละไม่งั้นเจนนี่ก็ไม่สวนกลับอย่างเงี้ยคือเราต้องดูเจตนาเขาอะเจตนาเขาไม่ดี ถ้าเจตนาเขาดีอะใครจะไปว่าอะไรล่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่งนานๆปวดหลังไหมลูก
ไม่ค่ะ
หมดแล้ววันเนี้ย มีแต่ของพี่เจนและทิ้งท้ายหนึ่งตัวแล้วกลับบ้านกันเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้ขายของตัวเองเลยค่ะวันนี้ลูกค้าแบบจัดหนักจัดเต็มเลย
ลูกค้าจองคิวเต็มแน่นมาก คุณเจนนี่ไปคอนเสิร์ตอีก
มาอีกไหม มีอะไรอีกไหมมาเร็วกูพาขึ้นอยู่อยากด่ามากเลยวันนี้มา
โอ้ย
เอาให้เป็นข่าวทีเดียววันเดียวเลยจบ
เอายอมรับเลยน้ำตาลตกค่ะ วันนี้ตัดหวานวันแรก เมื่อกี้เค้กลูกค้าก็กิน2 คำ น้ำตาลตก หนูพูดเลยนะใครจะด่าหนูช่วงไหนก็ได้อย่าด่าช่วงเดือนนี้เพราะหนูตั้งใจลดน้ำตาล
อืม
ทำไมทำราคาผิดคะโง่ค่ะ แม่งเซรั่ม1แถม1 10 บาทงานวิจัย คือจะว่า
What เลยเหรอ
เราไม่ใช่งานวิจัยฟรีนะ
พันบ้าน
What?
เออซื้องานวิจัยมา
เมื่อวาน129กูยังช็อกอยู่เลย
<laughs> 10 บาท
กาแฟแม่เกดไม่มีแล้วค่ะ เจ๊งไปแล้ว
ลิงจุง
ทุกคนจะถามอะไรตอนนี้ถามได้หมดเลยค่ะ อย่าลืมสรุปอันนี้นะ
จ่ายเย็นรักทุกไหมพอดีขึ้นน้องเอิบอยู่วะนะ
อยู่นะ
ของเค้ก
มีคนปั่นอะไรอีกลูก
ใช่ จบนะคุณแม่โอน
เอามา
เดี๋ยวค้าง
หนึ่งตัวหนึ่งอย่างมาสิ
ค่ะคุณแม่เอาอะไรดีคะ
อ๋อพี่ขอตะกร้านั้นมาเลย
เขาถามหาไอ้เนี่ย
ตะกร้าไหน
อะไรลูก
ตะกร้าไหนเธอ
ยายย้อมผมได้
เซรั่มขวดเดียวเหรอ
เซรั่มแก้ตัวไหมคะ
เซรั่มขวดเดียวเหรอ
ค่ะ สต็อกอะไรเยอะไหม
199 ไหมทิ้งท้าย
เสียวนะเสียวนะ
ได้
ช่วยหน่อย10 บาทเมื่อกี้มาซื้อประกลับไปหน่อย
โอเค
10 บาทเมื่อกี้มาซื้อตุนหน่อย
อ๋อได้ได้ เอา
ใช่พวกมึงเขาหล่อเล่นกันเป็นแบบเพื่อนอะคนทอง8
เออ
เดือนมึงนึกภาพที่เขาเหนื่อยนะแต่เขาก็อดทนเพื่อลูกก็คิดไข่ปลานี่นอนรับบายๆว่านไม่ดีว่าเครียดก็เครียดอยู่คนดูแลก็ไม่มี ลูกก็ไม่รู้ที่มีพอหรือไม่มีอยู่มึงก็มาด่าเขามึงมันเว้นจริงๆมึงอีด่าใครมึงก็ไปด่ามึงอย่ามาจำเติมคนที่เขาลม มึงอีไปด่าคนที่เขาแบบ ประสบความสำเร็จแล้วอีด่าบอกมึงเกลียดมึงอิจฉากันแหละแต่มึง
อ๋อ อ๋อยังไม่ขายเดี๋ยวลบก่อนนะคะ
เว้นครั่นคนเรา ไม่สมควรเนาะ
ไม่สมควรอยู่บนโลกมนุษย์
โอ้
หนูท้องอยู่ลูกไม่เป็นไร จาดนักหน้าคนเรา เนาะ ชีวิต บล็อกมันตีมันหรอมันเป็นยัดพยาคันโต๊ดมึงอะไม่ใช่ยัด คิวกับมวดน้ำตาลตกนี่ทุกคนที่มันมาด่าจังหวะดีมากเอามา แก้ตัว
หนึ่งแถมหนึ่งไหมฮะ
สาม
หนึ่งแถมหนึ่งหรือหนึ่งคะคุณแม่
ไม่ใช่หนึ่งแถมหนึ่งเดี๋ยวไปดูตะกร้าหลังบ้านก่อน
เอาดีๆนะหนึ่งแถมหนึ่ง
ไม่รู้คุณแม่ตั้งโปรอะไรอยู่
เขาบอกว่า เพิ่งมาค่ะขอ10 บาทด้วย
เฮ้ยคุณแม่จริงๆแล้วน่าจัดนาทีทองนะ
อุ้ยตาย
สักหนึ่งบ้านเนี้ยกดทันกดทัน
เขาบอกว่าเพิ่งมาค่ะ
พี่จะให้10 นาทีทุกตะกร้า300อ่ะ
ค่ะ
เซรั่ม1แถม1 300ด้วย
ค่ะ
ก็ไม่ขึ้นขวดเดียวนะครับ
แล้วก็เจนซีส้มกับวิซี
ค่ะ
ส้มกับกูต้าส้มกับคอลลาเจนอ่ะ
ได้เลยค่ะ
10 นาทีสุดท้ายแล้วพี่ไปนอนแล้ววันนี้พี่แบบ
ค่ะ
น้ำตาลตก
เพราะว่าพรุ่งนี้คุณแม่มีคอนเสิร์ตอีก พรุ่งนี้คอนเสิร์ตที่ไหนอะ
อะไรวะครัว อะไรวะ
ขึ้นแต่ตะกร้า300นะทุกตะกร้านะคะจาก780นะคะหนูจะให้300ถ้วน10 นาที ใช่ไหมน้ำตาล
ถูกต้องค่ะ
ไม่เป็นไรนะพี่จีจะปกป้องหนูเอง
ขอบคุณมากค่ะ
พรุ่งนี้ถ้าทัวร์ลงก็ช่างมันเถอะ ทัวร์ลงอะไรเราอยู่ของเราเฉยๆ หน้าเหมือนทราย ทัวร์ลงต่อเจ้ากูตามไปคอมเมนต์อะไรไหม
เดี๋ยวหนูไปสร้างแอคดุ่มไปคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ก่อนนะคะ ตะกร้าพร้อมหรือยังคะคุณน้อย
ขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วค่ะคุณแม่ค่ะขายได้เลยค่ะ
อะไรบ้างอ่ะ
เซรั่มอยู่590อยู่นะคะ
เซรั่ม
เซรั่มก็ให้300
ค่ะ
ไหนลองจิ้มสิเซรั่มอ่ะมึงลองจิ้มแบบผู้ซื้ออ่ะ
อ๋อ ยังขาดส้มเจนกูต้า
ไม่ได้ซื้อจริงนะ
มีส้มเจนกูต้าค่ะหาแป๊บ
ผู้ซื้อ
เซรั่ม1 แถม1อยู่ที่590ค่ะคุณแม่
590
โอเค
ค่ะ
1แถม1ให้300
ค่ะ
อ่ะทุกคน
เซรั่ม1 ไม่มีหรอ
ทุกตะกร้า780หนูให้300ทิ้งท้ายค่ะ
ค่ะ
แบรนด์หนูเองซื้อส้มเจนวันนี้
อ๋อ คุณแม่ขาย300อยู่
ไหนส้มเจนกูต้าอยู่ไหน
กำลังมาค่ะคุณแม่หาไม่เจอเมื่อกี้
โอเค
โอเคค่ะจากกูต้าคือกูต้า
เซรั่มลิลลี่2ขวดก็คือ300ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จาก780
จ้ะ
โอเคตอนนี้ของเราคือ300ทุกตะกร้าถูกไหม
ถูกค่ะ
ทุกคนฟังหนูดีๆนะ 19,000 คน
ค่ะ
แนนโนบีปล่อยคูปอง30
ค่ะ
บาท1,000 ใบแม่ง
เลิศ
เอาอีกแล้วเหรอ
30,000 ปะ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
1,000 นะ
ค่ะ
1,000 ใบเอาไปเลยส่วนลดคนละ30 บาท
ค่ะ
30,000 กูเป็นพี่มันพี่เขานั่งอยู่ตรงนี้ไอ้บ้า แค่ชื่อมันก็ชื่อว่าเสือกแล้วนะชื่อมันชื่อว่าเสือก พี่วินมันบอกว่ากูเป็นพี่มัน ตายมีพี่กี่คน
พี่สาวอีกคนหนึ่งไม่พี่ชาย
แล้วพี่สาวอยู่ไหนตอนนี้
พี่สาวนอนหลับแล้วค่ะเพราะว่าเขาอยู่กับเช้า
ทางไลน์ป้า ป้า ทางไลน์
อ๋อเขาไม่รู้จักมึงค่ะ
30 บาท
30 บาทส่ง
ส่ง
เซรั่ม20อีกแล้วคืออะไรอ่ะ
เอาดีคุณแม่
ไอ้เชี่ย
คุณแม่ค่ะเอาดีๆคุณแม่ไป
อะไรอ่ะไหนเมื่อกี้พี่บอกให้ลองซื้อแล้วไง
โน มัน580ค่ะคุณแม่ลองซื้อเมื่อกี้ ดูหลังบ้านก่อน
อีกแล้วเหรอ
ในนวดตลอดเลย
ไหนพี่บอกให้ลองซื้อแล้วเมื่อกี้อ่ะ
ลด 280เลยเหรอคะ
ปิดคูปองก่อน
ปิดคูปองก่อน
เดี๋ยวพี่ปิดแป๊บ แล้วไหนเมื่อกี้พี่บอกให้ลองกดแล้ว
ค่ะกดแล้วมันขึ้น580ค่ะคุณแม่ของหนู
แต่ของเรากดวันนั้นเมื่อก่อนหน้านี้ได้270นะคุณแม่
จริง
ทำไมวะ
เอามัน
เนี่ยเรากดซื้อแล้วก็580แล้วก็เมื่อกี้ก็ 580
ปิดจริง
เดี๋ยวคูปองเดี๋ยวค่อยปล่อยแป๊บนึง
ปล่อยเลยคูปองอ่ะ
อ๋อปล่อยเลยของคุณแม่ปล่อยเลย200ใบเออ1,000 ใบ
จาก10 บาทเป็น 20
เนี่ยเห็นไหมบางคนได้300แอคลุมหรือเปล่าแกล้งหรือเปล่าเนี่ยได้ 20เนี่ย
จาก10 บาทเป็น 20
ตอนนี้ 300แล้ว
ของ ของเธอได้เท่าไหร่
ไม่พอพี่แก้เป็น 580มันจะได้300
20
อ๋อ
5 ทุ่ม 23คูปองมาค่ะ
อ่ะ 5 ทุ่ม 23คูปองมา
ค่ะ
โดนไปอีกแล้วเมื่อกี้
เพิ่มขึ้นมา10 บาท
มึงเมื่อกี้เซรั่มได้20อีกแล้
คือว่าเรา
อ๋อบวกให้แค่10 บาท
สู้ชีวิตกับเซรั่มได้มาแล้ว
ต้องนอนค่ะต้องนอน
เราตรงนั้น
ไอวี
บอกตัวเองเหอะ กูบอกให้ซื้อชุดก็ไม่ซื้อให้
ยังไงคะคุณแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้กับบอสแต่พรุ่งนี้กูซื้อเองก็ได้ น้ำตาตกอยู่นะ
คุณบีอีกแล้วเหรอ
คูปองมาแล้ว 1,000 ใบใช้ได้กับทุกตะกร้าเลย10 นาที
ใช่ค่ะ 270 บาทค่ะทุกคนค่ะกดได้เลยค่ะ
เซรั่มได้20อีกแล้ว
เพิ่ม10 บาทค่ะคุณแม่
ดีนะลิลลี่ไม่อยู่ในไลฟ์
ใช่ค่ะ
รอบนี้เราต้อง
เก็บบอกว่า10 นาทีก็5 นาที
เดี๋ยวก็มาค่ะพรุ่งนี้
ง่วงแล้วน้ำตาก็ตก ขอโทษ
ค่ะ ได้หรอทำยังไงอะคุณเพื่อน อ่ากรองคอมเมนต์
ทำไมอ่ะ
โอเค
ไม่ของไม่เจนขายของคอมเมนต์ไม่ขึ้น
ได้
เออ
ขอบคุณนะ
แก้แล้วค่ะ
ไปปิดกองคอมเมนต์ แก้แล้วค่ะทีนี้ลงคลิปทำเลย
มึงโทรหาหนุ่มไก่หยองดิ
จะได้อารมณ์ดี
ทุกคนทุกตะกร้าตอนนี้คูปองเข้า30 บาทพี่เอาไปเลย
ค่ะ
หนูแบบตามใจทุกคนเลย
บอสไอ้บอกอยู่เสื้อกันจริง
ไฟเบอร์ก็ได้
ค่ะ
ไหนใครอ่ะ
ไฟเบอร์1แถม1ก็ถูก
เดี๋ยวมันมาคอม
หรือว่าตะกร้าใหม่อันนี้นะคะจะเป็นส้มเจนแถมกลูต้าก็ได้นะคะจะได้ดูดซึมดีขึ้น น้องตาเงียบเลยเจอแม่องค์แม่ลง เคยโกรธใครไหม
เคยค่ะ
ด่าเป็นปะ
คันไม่ได้ด่า
อืม อย่าให้คนท้องได้ด่านะคะคุณแม่
ล่องเนี่ย ไหนล่องเนี่ย
ลองทำท่าลองทำท่า
ลองทำหน้า
ใช่ค่ะแบบว่า
ปิดไมค์ก่อนไหม
อืม สั่งแล้วนะคะคุณแม่ ขอบคุณนะคะ
อืม
กดได้เลยค่ะทุกคนค่ะ
กดได้เลยค่ะกดในตะกร้าได้เลยค่ะ
คุณนะคะบอกว่า
ทุกตะกร้าลด 20 บาท
เอาให้คุณเสือกไปอยู่ดาวอังคาร
คุณเสือกตลอดเลยนะคะ
ฉันส่งไปอยู่ดาวอังคารแล้วค่ะ
ติดตามหน่อยค่ะพอดีอยากดังค่ะ
ก็ไปติดตามเอานะไปอยู่ดาวอังคารก่อน
เซรั่มเป็นเท่าไหร่ตอนเนี้ย
550ค่ะ
นั่นไง550เดี๋ยวพอเราปรับ มันก็จะเหลือ20 บาทอีกหรือเปล่า
ดูบีคุ มันต้อง ทำไมอ่ะ
กูไม่กล้าปรับแล้วเนี่ย
มีหลังบ้านไหมคุณน้อยเดี๋ยวฉันดูให้
ไม่มีข้างนี้ไม่มี
สินค้ากดในตะกร้าได้เลยนะคะ
ไม่มันเชื่อมมาแล้วแต่ว่ามันหลุด
ลด20 บาททุกตะกร้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ 30 บาทค่ะ
ลด 30 บาททุกตะกร้านะคะ
สามใช่ ถูกต้องค่ะ
ไหนลองใส่เซรั่มไปดิแล้วลองกดสั่งซื้อนะ
ค่ะ
300 บาท ได้ปะ
เนี่ยคุณแม่มันก็270
ลองกดซื้อดิ
นี่ค่ะ สั่งแล้ว270
โอเคสบายใจขึ้น
270 270โอเคหนึ่งคน
เนี่ยบางคนได้20อีกแหละ
อืมทำไมอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยว
คนที่ได้20แบบเป็น IO หรือเปล่า
ช่องนี้ไปกดดู
เนี่ยเห็นไหมคุณโบชอบกินชาเย็นก็ขึ้น270เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าได้270หวานคาราเมลได้20 บาท
อืม
คุณอีฟประกันออนไลน์ก็ได้270ทุกคนขึ้นเท่าไหร่คะ
เอามันกดไม่ได้ใช่ไหม มันต้องเข้าไปซื้อที่กดตะกร้า
ไม่ใช่คะแนนใคร ใช่
โอเค270นะสบายใจได้
ค่ะ หรือไม่ก็เราก็ไปดูในคำสั่งซื้อที่ลูกค้าสั่งมา
อย่าไปดูให้ช้ำเลย10 บาท
<laughs> แต่ว่ารอบนี้ได้20คุณแม่เพิ่มมา10 บาท
อืม
เนี่ยช่องนี้ก็ได้จะ270
โอเค
ตอกย้ำนะทำไมแผนกซ้ำเติม เนี่ยนะ
เราจะให้กำลังใจกัน
อืม
เฮ้ยแต่มันลด59บาท
กดได้เลยค่ะทุกคน
พี่บอกว่า20 บาทค่าส่ง38ไม่กดหรอก
กดสั่งสินค้าในตะกร้าได้เลยนะคะทุกคน
กด 270ดีกว่า
น้ำตาลตื่นเลย
อืม
อุ้ย
อุ้ย
แม่
ไม่ไหวตก
ขยับทีเดียวเลย
บ่อยมากบอล บ่อยมาก
คือตกใจคุณ
ไม่น้อยตด
ในไลฟ์
แก
ตลอดเลย
คุณนั่งตัวมึงก็ตดเลยเหรอ
ใครตด
ขอโทษค่ะ ย้อน
ไม่น้อยตด
เกินจัง
เรานั่งอยู่หลังกล้องนะ
ไลน์นี้มีกลิ่น
ไม่ต้องดูหน้ามันตอนมันตด แล้วมองหน้ากูแบบมันทำอะไรผิดอ่ะ
ปะดอยตดเหรอ
พอมาตดใจไหมบอกว่าแม่
มันมาเลยออกมาแล้วเหรอ
แบบว่าไม่แบบว่าทำอะไรผิดใหญ่ล้วง มันดังอื้อก่อนนะอื้อแม่
ขอโทษขอโทษ แรงมาก
กินทะลุจอเลยว่ะ
แรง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 
น้ำตากูไหลเลย
วันนี้
ตาเดียวดังบรืดว่ะ
เขาบอกวันนี้ขายขำมาก ดังฟังชัดว่ะ แล้วอยู่หลังกล้อง
จริงไหมดังเลยเหรอ
ดังมันไปอยู่เกตูด
ดังชัดมากเขาบอก
อืม
ตดโชว์คน20,000เอา12,000
น้ำตาลสวยมาก
วันนี้ครบรถว่ะ
เราต้องไปขี้นะคะ
ขมคอถึงปลายทาง
เครื่องติดระดับยาก
อะไรที่อะไรใหม่ๆ แฮชแท็กอะไรใหม่ๆ
พวกนี้
ติดเก่งในมาก
อะไรวะ
คนดูเยอะอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ได้อะ
ลุกสวยรอบนี้
ทำไมไม่ลุกขึ้นอ่ะน้อย ไม่ทันหรอ
เหนื่อยอ่ะ
หาเรื่องมา
เอากลับไปก็ไม่ได้แล้วตดซะแล้ว
อ่ะเซรั่มกับทุกคนกดได้เลยกัน
โอเค20
อย่าลืมกดสินค้าในตะกร้านะคะ
มึงเหรอมันจำหน้าไหม
เสียงกรนพอตนเสียงตดพอเลยก็บอก
วันนี้พี่ก็กลในอะไรนะ
จริงเหรอ แต่ว่าหนูเข้ามาดูโทรศัพท์ดับบีมาทำให้คุณแม่ตอนบ่าย
ถ้าพี่เหนื่อยมากพี่จะกลน
ปกติค่ะคุณแม่ผู้หญิง
พี่เหนื่อยมากพี่จะกลน
เขาเรียกว่าผู้หญิงมีเสน่ห์
อ๋อวันนี้ได้ 0.0.1 ค่าส่ง29 บาท
ทำไมเซรั่มขึ้น250
โค้ดหรือเปล่าคะคุณแม่ ดูกันนะคะ270ค่ะ อุ้ยบางคนได้250
ไฟเบอร์1แถม1อ่ะได้เท่าไหร่
เออขึ้น250แล้วคุณแม่
อุ้ย
ทุกตะกร้าเลยเหรอ
อืม
โห
เดี๋ยวปักให้ค่ะ
เป็นเพราะตดมึง
อุ้ยตุกตะกร้าเลยคุณแม่
คูปองตดคุณน้อย
อะ
ผู้ปองตดคุณน้อย
แรงมาก250ทุกตะกร้าเลยค่ะ
ไอ้บ้า ส้มคอลลาเจนส้มกูต้า
250 กูต้า 270
ค่ะ
อย่างนี้
เหลือกูต้าก็กูต้ากับส้มเจนค่ะ270ที่เหลือ250หมดเลย
ทุกคนหนูบอกแฟนคลับหนูก่อนนะว่า เดือนนี้หนูจะงดหวานทั้งเดือนนะ
ค่ะ
ซึ่งไลฟ์เดือนนี้มันจะเป็นไลฟ์เถื่อนนิดนึง
ได้ตดเหรอ
แรงมาก
หนูต้องแบบพูดดักไว้ก่อนเลยถ้าใครมาแบบงงแงงอ่ะแล้วหนูต้องทำงานนึกออกปะหนูจะต้องอดทนนะแต่ก็ถือว่าหนูไม่ได้ไปด่าใครก่อนนะ
ค่ะ
ต้องมีคนมาด่าหนูก่อน
ถูกต้องค่ะ
เส้นตรงงานน้ำตาลตัง
โปรตดแตก
เขาบอกเขาหดน้ำตาลตอนหนูจะอ่านน้ำตาลแล้ว
โอ้
รูตดแตก
มึงทำไมตอนนี้มัน250ทุกตะกร้าเลยวะพลังกูปองพลังตด
พลังตดคุณน้อยค่ะคุณแม่
ได้คูณคูปองก็บอก
เพราะว่าหนูจะเล่น MV เพลงครูหมอโนราเองไงก็เลยว่าจะออกกำลังกายแล้วก็ ลดน้ำตาล
ค่ะ
เกลียดเลยพวกเราน้ำตาลเลย
บอกมึงเกลียดเลย ตกด่าอยู่แล้ว
เกลียดเลย
ตกด่าเข้าไปเลย
ฉันต้องไปยอบอยู่ในไอ้นู่นนะในออฟฟิศด้วย
เออไปอยู่ในออฟฟิศ <laughs> จะไม่เข้าบ้านใหญ่
ก็ถ้าโดนด่ามากๆก็พัฒนาสิ
ไม่กูบ้าคุณแม่เคยด่าใครล่ะไม่เคย
ถูกค่ะ
เออ
บ้าพวกเธอพูดไป
ทุกคนหนูไปขึ้นเวทีบิ๊กใช่ไหมไอ้พวกนี้มัน ไม่เอากระโปรงหนูลงมาโผล่เห็นกางเกงในทั้งคลิปเลย เนี่ยแล้วไม่ให้ด่าได้ไงโอ้ยดีใจจังมึงกูเห็นเกงในอ่ะ
เอ็นดู
เร็วๆค่ะตอนนี้250ทุกตะกร้านะ
ใช่ค่ะคุณแม
ใช่ค่ะ
่
น้ำตาลไปพักได้แล้วลูกไป
ค่ะ
พักไปผ่อนเดี๋ยวโอนตังค์ให้น้ำตาลก่อน
ค่ะ อย่าลืมนะ
ของเมื่อวานเท่าไหร่นะแบรนด์เมื่อวานอะ กี่แบรนด์นะ10แบรนด์
สรุป
ค่ะ
10แบรนด์ 100,000
ค่ะ
บวกของพี่เจนนี่เท่านี้ ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ของเมื่อวาน บวกวันนี้เท่านี้ ถูกไหม
ค่ะ
เป็นเท่านี้ ถูกไหมคะ แล้วก็โทรศัพท์2เครื่อง ทั้งหมดประมาณ 500,000 โอเคค่ะ ขอเลขบัญชีค่ะแล้วก็โอนนามบริษัทนะคะ มี ภาษี 3% ปกติหนูสามารถเอาเอกสารไปยื่นสรรพากรได้
ค่ะ
เอาเลขบัญชีน้องน้ำตาลมาเลย
โทรศัพท์ของคุณแม่สีอะไรนะ
ส้ม
อยู่กับคุณแม่ค่ะ
สีส้มสีอ๋ออยู่คุณแม่
แม่ควรนอนได้
เอาเลขบัญชีหน่อย
จะนอนแหละ เสียใจว่ะ
วันนี้เราต้องถ่ายรูปด้วยกันเยอะๆเดี๋ยวพี่โน้ตจะได้นะ
ถ่ายรูปอันนี้สวย เจอการลูกพักผ่อนคลอดนะ
ไม่กล้าลุกขึ้นเลย
บอเขาถามว่าเซรั่ม20จริงไหมคะกดไม่ทัน
อุ้ยเซรั่มออกดีมาก
มันจะเคลียร์ผม เคลียร์ผมไม่สวย ตอนนี้นะคะหนูบอกเลยว่าคูปองเข้าทุกตะกร้า
ค่ะ
น่าจะไม่ทัน
อุ้ยตะกร้าเจนซีเหลือ9บ้านสุดท้าย โอเคขอบคุณค่ะ โอนตังค์ให้น้องก่อน
ก็เอาโทรศัพท์มา
เล่น TikTok กับพี่ไหม ลบ 3% 339 5 4 2ขอ บัตรส่งบัตรให้บีแลก contact เอาไว้จะได้คุยกับบีต่อเรื่องเอกสารออกไปเสร็จ
อ๋อใช้เซรั่มอันนั้นมันคือทำให้หน้าเราเป็นแบบ สีคนละสีที่เป็น
ใช่แต่เราต้องอันนี้ ใช้นิ้วเกลี่ยเอาลูกแต่ว่าในกล้องไม่เห็นเลย ค่าตัวน้องน้ำตาล
อ๋อโอนแล้ว
กูพิมพ์ผิดมั่วหมด ทุกคน ชื่อนี้ไหมลูก ใช่ไหมคะ
ตรวจอีกค่ะ ตอนนี้280แล้ว
แรงมาก
ตอนนี้โอนไม่ได้เพราะสแกนหน้าไม่ได้
กูงุดงิดขวดเลย
กลัวอย่างเดียวเลย
วันนี้ลมดีประชุมงานดีกว่า
ฮะ ได้ค่ะคุณแม่
อารมณ์ดี
คุณแม่ทุเรียนไหมคะ ไปหาทุเรียนเร็ว
สั่งแก๊ปเลยค่ะ
ได้ไหนอันนี้ปะ
ทุเรียนหนึ่ง
พี่เอเก็บของปะ
ข้าวเหนียวดำหนึ่งถั่วเขียวหนึ่ง
อันนี้เหรออันนี้มันสวยเหรอ
ไม่รู้ช่างมันเสีย
อ่ะคุณน้อยฉันจะเก็บของกัน
โอ้ยใช้ iPhone นะ ใครซื้อให้เนี่ย
พี่เจนนี่ค่ะ แอนเนาะโลชั่นถังกับสบู่มีอีกไหม
มีค่ะ
มีค่ะ
เอามาแจกลังหนึ่ง
ได้นี่ไง
ชงมา
หนูเก็บไว้หมดแล้วเป็นเซตเป็นเซต
ชงมาเลยจ้า ชงมาเลย
ร้อนแย่
สวยทั้งคู่เลยคูปองหมดยังอ่ะ คูปองหมดแล้วเหรอทำไมราคามันดีดอ่ะ
พี่น้องตาเล่นกับพี่เจนนี่เดี๋ยวจะ
คูปองเริ่มหมดแล้วค่ะคุณแม่
เมื่อกี้หนูให้คูปองกี่ใบอะแนน1,000ปะ
ใช่ค่ะ
หรอ
ค่ะ
หมดแล้วเหรอ
ถูกต้องค่ะ
บ้า คนกดกับซีรั่มไปหมดแล้ว
คุณแม่ดูตะกร้าเซรั่มก่อนค่ะ
หนูดูที่คูปองเหลือเท่าไหร่
พี่บี
ตอนนี้ตะกร้ามันเด้งมาแล้วคูปองน่าจะหมดแล้วนะคุณมีดู
ทุกคนเอาคูปองอีกไหม กดซีรั่มได้20 บาทดีใจอ่ะแม่ ดีใจด้วยนะ มันหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
ค่ะ
เจนนี่น่ารักกับน้ำตาลมากคือต้องบอกว่า คนท้องเด็ก คนแก่คนชราคนพิการอะไรเงี้ยมันมีผลต่อความรู้สึกของหนูมาก
อุ้ยเหลือน้อยทุกตะกร้าเลยอยากให้หมดอ่ะคุณแม่
ที่หนูไม่ happy ถ้าเขาโดนรังแกอะไรเงี้ยมันเนาะ
เนโน่
คนมาด่าหนูเนี่ยพี่มองว่าแบบมึงอะไรของมึง
อืม
แล้วก็ตดอีกหรอ ครั้งแรกในชีวิตเลยหน่อยวะ อ่ะ อ๋อแนน
ค่ะคุณแม่
มึงให้มา กูบอกว่าพันใบ กูบอกว่าพันใบ กูบอกว่าพันใบมึงให้มา
นี่
พันใบค่ะ
200 มึงมันใส่มา200ใบ
ใช่รับสายมาจากนี้ค่ะคุณแม่
ว่าแล้วคูปองหมดไวจังวะ
หนูรับมาจากป้าน้อยค่ะ
หนูกลับบ้านได้แล้วลูกไป พี่หนูโอนตังไปแล้วนะพี่วิน
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
กี่บาทได้บ้าง
พันใบ
2,000
พี่วินเนี่ยมีอะไรอยากปรึกษาทักมาหาหนูได้นะ
หนึ่งสองพันอะไร พันใบพันใบพัน
กินน้ำมัน
แล้วก็เดี๋ยว
ตอนนี้อยากให้พี่ยูใส่นี่มากเลย
สองสอง
โอ้โห
อยากให้นะ
หน้าจอ
เออรหัส
50 บาทใช่ไหม
ป้าน้อยเอาโทรศัพท์ไปถามรหัสบอสหน่อย
โอ้รัชนกเธอผูกไว้วันนั้น
ไม่ใช่รหัสหน้าจออ่ะเครื่องนั้นของบอสยิวป่ะหรือพี่
ของพี่ของคุณแม่ใช่
ของพี่เหรอแล้วรหัสอะไรวะ
ไหนดูสิคะ
เพราะว่าคุณวันนั้น
8หรือ1ป่ะ2538เหรอ ก็ไม่ใช่ คูปองเข้ากี่โมง
คุณมีคูปองเข้ากี่โมงคะ
ว่าอะไร
2538
อ๋อ
2538
ลองก่อนใช่เหรอ
ยังไม่ตกลง
ใช่
ชัวร์
เข้าแล้วค่ะ
ไม่เห็น
เปลี่ยน
เอาไป คูปองเข้ากี่โมง